หมอลำมาจับประดง
โอ้
เสือ
ได้คักแท้
มาแต่ผู้ใดหมอลำผู้ใด
บ่โอ้มามาแต่หมอลำบ่
เออ แม่นแม่นแม่นเดี๋ยวได้เก้า
มามามา
เอาของของเจ้าก็ใส่รุ่นนี้บ่
ใส่ใส่สิบ
ใส่ซิปโอ้เขาซื้อแต่โดดแล้วแต่แต่เขาซื้ออันมาใส่กับสกูตเตอร์แต่แกกี่ละ
เออ บ่ โอ้
ว่ายอดซิปเลยว่าเก้าดอกแต่นี่ก็ใส่มันคุ้มแล้วมัน
<laughs>
อืมฟังก์ชันมันหลายเถอะ
โอ้ยใช้เก้าเลยจบพ่อไม่ต้องมาเอาซิปเอาอย่างโอมี
อืม บ่ได้ไปถ่ายคลิปใส่บ่มัน
โอ้บุละวันที่ยี่สิบสองบุละ
มันอีหยัง
นะบุแล้ววะยังบวางช่วงนี้
โอ้จะยากอันนี้เฮ็ดอันนี้อยู่
<laughs> บวาง ยาก อันนี้ยากหลายอย่างอยู่
เออ
เออ ยากหลายอย่างอยู่
โอ้เดี๋ยวจะเปิดอยู่เฮือนเจ้าเลยบ่
เปิดอยู่หน้าบ้านเลยไปกินวาง
เขาก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายนี่อันนี้แน่อันนี้เลย
โอ้ แล้วแต่สะดวก
แม่น
โกโปรก็
อันนี้ก็เฮาขี่ไป
เลยแล้วลั่นปล่อยมันลั่นไหมล่ะเออมักถ่ายมักอย่างถ่ายให้หมู่หมู่ต่างประเทศได้เบิ่งนะผู้ใดได้เบิ่ง
เออบ่อยู่แล้วนะ มาถ่ายเขาก็ไปนำเขา แม่น
กับเฮา
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาท เป็นยังคือใส่อันนี้ย้ำใส่อันนี้ครับมันไปผู้เดียวเขาเอาเนี่ยก็กดถ่ายแล้วเขาก็เอาเขาก็โดนเขาก็บินตั้งหากเขาก็ถ่ายตั้งหากเออมันมันจะได้สองช็อตไปผู้เดียวจะไปถ่ายสามมันก็มันมุมมันก็บ่ได้ล่ะ
เออ โดนผมตบไปสองเครื่องเหรอ
เอามันเป็นยังไงคือตกเอาให้ฟังหน่อยสัญญามันขาด
โอ้ย เขายืมไปใส่ อ้ายยืมไป
เออ
<laughs> ตกน้ำน้ำแก้งนะ
โอ
น้ำแก้ง้กำลังไหลๆอยู่ถ้าถ้ามันตกกำลังงมเห็นนี่เอามาซ้อมได้
เออ อืม
อันนี้ตกปั๊บ
มันมันเป็นคือตัวคล้ายๆคือบินบินต่ำแล้วมัน
เออ
ลงสิบ่
มันก็ลงมาเลย
โอ้มันบินต่ำโพด
<laughs> เพราะว่ามันเจอน้ำเนี่ยลงไกลน้ำเซนเซอร์มันจับบ่ได้
เออ โอ้มันจับบ่ได้
น้ำมันก็ไหลมันก็สายไปสายมา
สงสัยส สมมาขอยบ่กล้าบินต่ำเลยถ้าต่ำแล้วมันคล้ายๆคือมันสิลงอีกมาโลด
ลงเองเซนเซอร์มัน
เออ
จับบ่ได้อะ
มันจับบ่ได้
มันเจอน้ำมันก็สิลงเลย
สงสัยเพิ่นอยากได้มุมเนี่ยเนาะมุมใต้น้ำจากทายไปจังซี่เด้อเนาะ
แอน เรียบเรียบร้อยเลยสามหมื่นครับสามหมื่น
โอ้ แล้วหาบ่เห็นเลยไปน้ำน้ำเลยบัดนี้
โอ้ยน้ำน้ำเนี่ยโอ้กันหาเห็นไฟเขามาส่อมได้อยู่
บ่ โอ้
หาบ่เห็นมันก็เลยจังซี่ละเออ
เออ โอ้ เออเดี๋ยวจะไปอุดหนุนจะไปซิม
โอเค
เดี๋ยวไปเฮ็ดคลิปอยู่หันอยู่ดอกเออร้าน ซีพีนี่ราคามันสูง
เออ
อืม
เดี๋ยวจะโกยละมันเท่ดี
เขาเขาต้องซื้อสองบริษัทเพราะว่าเขาจะหูราคามัน
อืมอืมเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นเอาเอาอันนี้กระเพาะเห็นป่ะ
บอบอได้อันนี้ขั้วตับ
อ๋อนี่กระเพาะ
เอออันนี้กระเพาะกระเพาะตัวที่เอาไป
อ๋อโอเค
มันมันแต่มัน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 บาง
มันบางดีดีต้มบ่ยาก
มัน มันมันมันบ่คือของ ซี พี ซี พี เนี่ยมันจะหนาคือหมูเฮาคาเนี่ยนะ
เออ
เอออันนี้มันจะบาง
บ่โอ้ขอบคุณอะไรครับครับครับ
<laughs>
คอยละเมิดมีแหวเด้
อืม
โอ้แม่บ่
แมนครับ
โอ้เป็นแม่ของ
แล้วก็ แมน
ไอ้บอย
ข่อยบ่มีเวียกข่อยก็นอนเบิ่งข่อย
อืม
โอ้ครับขอบคุณหลายๆ
ข่อยได้ยินเสียงเจ้าข่อยเลยออกรถ
เออ <laughs> จะยินเสียงเนาะ
ครับครับก็ดีพอดีเปิดร้านขายกับข้าวขายต้มเลือดหมูนะก็เลย
เออ อืม เออ
หาวัตถุดิบมันหายากอยู่แถวบ้านม่วงวัดขี้คันพากันมาถามเฮีย
อืม
เจ้า
บอ
แม่
ไป
ยพอดี
ครับ
ตลาดเมืองลาว
เลย
เออ
ตลาดเมืองสกล
เออ
ครับ
หลายๆตลาดที่เจ้าไปเนาะ
ไปไปหลายบ่อนครับ
เออไอ้เจ้า
เออเขา
ไปพาไปเที่ยวเมืองนั้นเมืองนี้นำ
เออ ส่วนมากกับผู้เฒ่าแหละเบิ่งที่เรานอนเบิ่งนี่เลย
ครับ เออบ่ได้อยากอยากไปเที่ยว
เออตามเขาไปเที่ยวพร้อม
ครับ
เดี๋ยวเขามีโอกาสก็จะได้ไปเยอะแล้วเพราะว่าสู้เขามีฟังโอเคครับผมขอบครับขอบคุณครับเออ
โอเค โอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมันใกล้สิเบิร์ดเดี๋ยวจะช่างมาไว้ให้หัวใจนะ
โอเคครับเดี๋ยวผมโทรมาสั่งเหรอ
ครับครับ เออ
เดี๋ยวโทรมาสั่งเหรอ
เจ้าคือขี้อันนี้บอกไปคำตะกร้ากันได้ไปพูดบึงการผมก็ได้
เออขี่อันนี้ละ
บอ
ขี่
เออ คนหมักขี่รถนอนเนาะ
รถขี่รถ <laughs> ดีเอาเข้าเล่าอยู่
บอมันก็ยังคือหัวเนี่ยโอ้นึกว่าน้ำมันเนาะ
นะ
โอ้เอาขามเหล้าก็ได้บ่เนี่ย
ได้ได้ได้
อืมโอ้เลือดเลือดนึกว่าน้ำมันรถ
โอ้เลือดสีเลือด เอาโอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ครับ